สวัสดีครับผม ครับผม สวัสดี พ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมนะครับ แอดยังบ่ได้ไปไสครับผมคลิปนี้ยังอยู่หม่องเก่าครับ นะครับโอ้ตอนแรกนึกว่ามันบ่มีสปอตไลท์ครับฝ่าวอย่างไงเลยครับคลิปก่อนหน้านะครับพอมันมืดลงปุ๊บสปอตไลท์ส่องมาครับหน้าขาวทันทีครับ <laughs> จากดำๆกลายเป็นขาว <laughs> เอาครับผม เดี๋ยวคลิปนี้แอด มีแนวทางมาฝากอีกแล้วครับผม ปู่สร้างพญานาคนะครับ หรือว่าอาจารย์ออสนะครับ หางวดติดครับ แนวทางตัวเลขของปู่สร้างพญานาคครับ หลังจากที่เข้ามาหางวดติดแล้วนะครับเนาะ มีเข้าบนมีเข้าล่างนะครับเลขสูตรส่วนใหญ่จะเข้า บนเลขสูตรนะครับว่าจะเป็นหา1บ่ว่าจะเป็น0 90บ่ว่าจะเป็น97นะครับแต่ว่างวดล่าสุดที่ผ่านมานี่ครับ เลขสูตรอาจารย์ออสครับ เข้าแต่7นะครับเข้าแต่7มันออก757เลขอาจารย์ออสเพิ่นบ่มีหาครับหรือว่าปู่สร้างพญานาคนี่เพิ่นบ่มีหา แต่ว่า7มา2ตัว นะครับ7นี่จังไดก็มา2ตัวนะครับ ตัวจับคู่หลุดไปตัววิ่ง7ก็ยังเข้าอยู่นะครับแล้วก็ เลขวิ่ง5นะครับเน้น5ในส่วนล่างครับเลขวิ่งเน้น5สูตรคำนวณนะครับกับเข้า5ครับแต่ว่า จับคู่มันไม่เข้า นะครับโอ้เลขวิ่งแขนอีหลีเนาะแล้วก็ ตัวที่มากเข่านี่คือเลขนั่งครับอันนี้แอดเขียนผิดครับบ่แม่นเลขฝันเนาะเป็นเลขนั่งครับ เลขนั่งกลางป่าช้านะครับ589นะครับจับคู่ออกมานี่ครับนะครับกับเข่าตัว5885ครับผมแล้วแอดกะลงคลิป ของอาจารย์ออดไปแล้ว ก่อนหน้านั้นครับ มีตัวเน้นให้แล้วในส่วนของเลขสูตรนี่ครับ แต่ว่าอาจารย์บอกว่าล่อเลข ล่อเลขหนังกลางป่าช้า นะครับรอเลขนั่งกลางป่าช้า วันที่25นะครับปูจะ นั่งมาสั่นนะครับหลังจากผ่านวันที่25ไปมื้อนี้มาวันที่26แล้วครับกะได้ตัวเลขมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ปู่ส่งมาให้นะครับ เป็นข้อความเสียงนะครับ รายละเอียดก็อาจจะบ่ละเอียดปานใดครับผม แป๊บนึงนะครับ ใช่ละอ๋อ รายละเอียดอาจจะไม่ได้รายละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปู่เพิ่นไปเข้าปริวาสครับ ปู่ส่งให้มาแบบนี้ครับ อ่ะแอดจะให้ฟังครับผม
เจริญพรคนมีโชคอาตมาไอ้นั่งสมาธิเมื่อคืนนี้มันเป็นคือคลื่นทะเลเนี่ยเลขสามตัว เลขสามตัวขึ้นถึงทะเลเนี่ยมันลอยลอยลอยมันคือมันเป็นคลื่นเป็นบนเป็นล่างกับวงจักเด้อมันมีเลข782ตัดเอาเด้อเจริญพร
ฟังอีกรอบนึงครับผม
เจริญพรคนมีโชคอาตมาไอ้นั่งสมาธิเมื่อคืนนี้มันเป็นคือคลื่นทะเลเนี่ยเลขสามตัว เลขสามตัวขึ้นถึงทะเลเนี่ยมันลอยลอยลอยมันคือมันเป็นคลื่นเป็นบนเป็นล่างกับวงจักเด้อมันมีเลข782ตัดเอาเด้อเจริญพร
เอาเลขนั่งงวดที่ผ่านมาครับผม ปู่นั่งสมาธิกลางป่าช้าเนาะกะตัวเลข589มันลอยมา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 ครับแล้วก็มันหยุดให้เบิงครับหยุดให้เบิงพอปู่เบิงแล้วเสร็จปุ๊บมันก็ลอยลงไปแบบนี้ครับ ปู่ก็เลยว่าน่าจะเป็นล่างนะครับ ก็เป็นล่างอีหลีครับผมลอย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 แล้วก็ลงอย่างสี่ครับ เป็นล่างอีหลีนะครับ แต่รอบนี้มันบ่ได้ลอยลงครับ มันลอยมากคือคลื่นทะเลนะครับคลื่นทะเลมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับนี่ครับลอยแบบนี้ลอยมาแบบนี้เป็นคลื่นมาสัตว์ปูวานี่ครับ โอ้โอ้ถ้ามีจังหวะนี่ไปเลยได้ครับนี่ <laughs> เอากะเอ๊ะมันจะหมายความว่าจังไดครับ งวดที่ผ่านมาลอยมาแล้วลอยลงเป็นล่าง รอบนี้ลอยมาขึ้นขึ้นลงลงหรือว่ามันจะเป็นทั้งบนทั้งล่าง หรือว่ามันจะเป็นทั้งบนทั้งล่างครับ อันนี้ <laughs> แอดกะ คิดเอาเองครับคิดเอาเองนะครับ ล่องซอยกันพิจารณาครับ นะครับ782เนี่ยจะเป็นบนหรือจะเป็นล่างปู่บอกว่าตัดเอาเด้อ นะครับ78 72แล้วก็82อากาศเย็นลงแล้วครับตอนนี้ครับผม นะครับ เดี๋ยวแอดจับคู่ให้พร้อมครับผม อ่ะนี่ครับแคปหน้าจอไว้ถ้าพิจารณาเบิ่งครับผม เลขนั่งสมาธิเลขนั่งกลางป่าช้านะครับ782 72 82และ87นะครับ จะเป็นบนหรือจะเป็นล่างอันนี้บ่ฮู้ครับ นะครับในส่วนเลขสูตรนะครับปูให้ไว้ก่อนหน้านั้นนะครับบทนี้ให้วิ่ง4ล่อง2นะครับ741 412แล้วก็441ครับเลข3ตัวปูเน้นไปที่441นะครับ2ตัวปูก็เน้นไปที่4114แหละครับ ส่วนล่าง วิ่ง1กับ5ปูเน้นไปที่1ครับ ซึ่งจากการพิจารณาแล้วครับผม เลขนั่งกับเลขสูตรครับมันบ่มาทางเดียวกัน นะครับ มันไม่มาทางเดียวกัน กะบ่ฮู้ว่าสิจังไดคือกัน นะครับ สูตรมันเข้ามาหลายงวดนะครับเนาะมันก็บ่แน่มันอาจจะหลุดก็ได้แต่ว่าเลขนั่งเนี่ยเพิ่งจะ หลังจากเลขสูตรเขาเลขนั่งกับบ่เข้า นะครับบัดนี้งวดที่ผ่านมาเลขนั่งเข้ามันอาจจะเข้าต่อเนื่องก็ได้อันนี้ก็บ่แน่ใจ เอาจังไดกะ มันไผมันมั่นครับผมโชคไผโชคมั่นเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแนวทางของ ปู่สร้างพญานาคหรือว่าอาจารย์ออดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจังไดบัดนี้ แอดก็อยากจะฝาก ทิ้งท้าย ไว้จักหน่อยครับผมในส่วนของ เลขลับหลังกล่องครับ หลังจากที่แอด บอกว่ามี เลขลับหลังกล่อง ที่ว่าเพิ่นฟันเข่า3งวดติดนะครับตอนแรกนึกว่ามันฟันตัวฟันเม็ดเดียวครับตอนแรกนึกว่ามัน2งวดนะครับพ่อแอดไปถามรายละเอียดกับเจอูมาเจอูว่าตัวฟันนะเพิ่นฟันมาแล้ว3งวดซึ่งมันเข่าตัวฟันเหมือนทั้ง3งวด นะครับแอดแก่ข่าวใหม่นะครับไม่ใช่2งวดแต่ว่าเป็น3งวดตัวฟัน นะครับ อันนี้ก็ แต่ว่า มี FC เพิ่นถามมานะครับนี่แหละครับว่าแอดสถิติข้อมูลนี่มันเป็นจังได ในส่วนของเลขลับหลังกล่อง ข้อมูล7งวดล่าสุดครับ มันมีหลุดอยู่งวดหนึ่งนะครับแอดจำบ่ได้ว่าเป็นงวด51 15หรือ51หรือเปล่านะครับแอดจำบ่ได้คือกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับ เพิ่นยังบ่ทันได้ มีเลขฟันให้นะครับแต่ว่ามีเลขชุดเต็มประมาณ5-6หาง7หางก็แล้วแต่แต่ละงวดนะครับ เพิ่นก็สิเน้นให้ครับเน้นเทื่อละ3หาง ก็สิประมาณนี้นะครับเป็นตัวเน้นแต่ว่าหังสิบ่ได้ฟันว่าตัวใด นะครับ ฮู้แค่ว่า7งวดเนี่ย มันหลุดไป1งวด นะครับนี่ก็คือสถิติของมันครับ นับเอาแค่7งวดล่าสุด นะครับ อันนี้คำถามข้อแรกที่ FC ถามมานะครับ คำถามข้อที่2อันนี้ถามกันเข้ามาหลายมากๆครับ FC ถามว่า แอด ตัวเลขเนี่ย ขอ มาลงทุนก่อนได้บ่ นะครับถ้าเข้า ก็จังค่อยจะเข้ากลุ่ม ถ้าเลขเข้า นะครับ ก็จังค่อยจะเข้า กลุ่มนำว่าซั่น เพราะว่าแนวทางตัวเลขนี่ครับเพิ่นย้ำนักย้ำหนาเลยว่า ให้ บ่ให้ปล่อยออกข้างนอกครับมันก่อนหน้านี้มันเคยมีปัญหาครับ มีคนเอาไปสร้างกลุ่ม นะครับมีคนเอาไปสร้างกลุ่มข้างนอกแล้วก็เอาตัวเลขไปขายต่อว่าซั่นอันนี้ตื้นลึกหนาบางแอดยอมรับว่าแอดบ่ฮู้อีหลี นะครับว่ามันเป็นจังซั่นจริงบ่ นะครับ บาดนี้ ก็เลยกลายเป็นเพิ่นก็เลยสร้างกลุ่มใหม่เป็นกลุ่ม Super VIP หรือว่ากลุ่ม VIP ที่ว่าจะให้ตัวฟันแต่ก่อนเพิ่นบ่ได้ให้ตัวฟัน นะครับ FC ถามว่าขอไปลงทุนก่อนได้บ่ นะครับถ้าถูกจังค่อยจะ เข้ากลุ่ม สาเหตุหนึ่งกะ ย้อนว่าหนึ่ง ผู้ที่ไม่มีทุน นะครับสาเหตุที่หนึ่งสาเหตุที่สองก็คือ ผู้ที่ บ่มีความมั่นใจใน แนวทางตัวเลขนะครับนี่คือ2สาเหตุหลักๆครับ สำหรับ คำถามที่ว่า ขอตัวเลขไปลงทุนก่อนได้บ่นั่น แอด ลำบากใจอีหลีครับนะครับโทรมาเยอะแอดก็พยายามอธิบายสู่เพิ่นฟัง ก่อนจะทำกลุ่มแอดก็ ยอมรับว่าหนักใจนะครับนี่แหละหนักใจกับปัญหานี่แหละครับ เพราะว่าแอดเข้าใจว่ามันต้องมีปัญหานี้แน่นอนนะครับ การที่ตัดสินใจทำกลุ่มก็เพราะว่า เห็นตัวเลขแนวทางมันเข้าดีมันมีตัวฟันนะครับแต่ก่อนไม่สนใจ นะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวฟันนะครับพอมีตัวฟันแล้ว3งวดกับเขา3งวดแอดก็ว่าอ่ะอย่างหน่อยๆถึงแม้ FC จะบ่ได้เห็นหมดแต่ว่าก็คงที่ จะมีบางส่วน ที่เพิ่นจะได้เห็นข้อมูล นะครับ ก็เลยตัดสินใจครับผม เสี่ยงกับการถูก หลายๆสิ่งหลายอย่างแหละครับ แต่ว่ามันก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจังไดเพราะว่าการที่เราจะไปเอาข้อมูลกับเพิ่นเนี่ยครับเรา รับปากเพิ่นเป็นมันเป็นเหมาะนะครับในเรื่องนี้นะครับว่า บ่ให้เปิดเผยข้อมูลออกสู่ ภายนอกบ่ว่าด้วยกรณีใดก็แล้วแต่นะครับ เฮาก็สัญญาไว้แล้ว นะครับถ้า จะผิดคำเว้า มันก็ จังไดอยู่ครับผม มัน คือว่าล่ะเนาะครับเนาะ เฮา สัญญาไว้แล้วแต่ว่าเฮาก็ เฮ็ดผิดเพิ่นนะครับ ถ้าสมมุติว่า ตรงนี้ปุ๊บอ่ะหูไปถึงหู เจ้าของ ข้อมูลเพิ่นครับคือ มันมองหน้ากันบ่ติดครับ นะครับมันจะมองหน้ากันบ่ติด นะครับแอดกะ จังไดแอดกะขอโทษขออภัยหลายๆนะ บ่เป็นหยังครับผมเพราะว่า แต่ก่อนหน้านี้ครับ เราก็ไม่มีเลขลับหลังกล้องนะครับเนาะ เฮากะ มีแนวทาง ส่วนอื่นๆสำนักอื่นๆที่ว่าตัวเลขเข้าดีตัวเลขมีความแม่นยำ นะครับ แต่ก่อนไม่มีในส่วนนี้นะครับเฮาก็ยังมีในส่วนอื่นอยู่ บ่ว่าจะเป็นลุงนอนหน้านะครับลุงนอนหน้า เพิ่นกะฝันแม่นเด็ดคือกันพอหอยกะ คือว่าโอเคนะครับพอหอยแล้วก็เนี่ย อาจารย์ออดหรือว่าปู่สร้างพญานาคนี่ก็บ่ธรรมดาครับ ว่าจะเป็นเสี้ยนขานะครับกวดวงนึงกับ8 5เต็มๆนะครับสำหรับเสี้ยนขาก็ได้ นะครับเฮาก็ยังมีส่วนอื่นครับผม นะครับแต่ว่าสำหรับท่านใดที่ เพิ่นมีกำลังนะครับเพิ่นกล้าเสี่ยง นะครับเพิ่นก็เข้ามานะครับ มานี่ในส่วนของตัวเลขที่เอามาแอดต้องบอกไว้ก่อนครับผม ตัวเลขเนี่ยเจ้าของข้อมูลเพิ่นบ่ได้การันตีให้นะครับว่าตัวเลขเนี่ยจะเข้า 100% นะเพิ่นบ่ได้การันตีเพิ่นบอกว่าเลขนะมีเข้ามีหลุด เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่การันตีนะครับ ไผกล้าเสี่ยงกะมา ถ้ากล้าเสี่ยง กะมาว่าซั่น คือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้การันตีว่าจะเป็นบนจะเป็นล่าง นะครับ เพิ่นจะบอกแค่ว่าเน้นนะครับ จะเน้นไปทั้งบนหรือล่างนะครับ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะเน้นไปทั้งบนนะครับ ในส่วนข้อมูลนี่ อย่างงวดที่ผ่านมานี่ 85มันก็ ตัวฟันนะครับ ฟัน 85มันก็ไปออกล่างนะครับ แต่ว่า ในชุดเต็มครับ มันก็มี 75ซึ่งมันก็เข้าตัวกลับนะครับ ตัวเลขชุดนี้มันเป็นได้ทั้งตรงและกลับ นะครับ เอาจังไดแอดกะ เคลียร์ในส่วนของ ข้อข้องใจนะครับ หลายๆท่านที่ สอบถามเข้ามานะครับ จังไดกะ แอดกะ ขอโทษขออภัยแล้วก็ขอความเห็นใจครับ มันลำบากใจอีหลีครับผม นะครับนะบ่ว่ากันครับผม นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่จังไดแอดก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับFC ทุกๆท่านครับผม ยังให้การต้อนรับยังให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมาครับผมหลายๆท่านนี่เป็นห่วงแอด นะครับคอมเมนต์เข้ามา สอบถามเข้ามานะครับ เพิ่นก็เป็นห่วงย่าน ยอดวิวตกน้ำนะครับย่าน FC มองบ่ดีนะครับ แต่ว่าจังใดก็ มันก็เหมือนเป็นดาบสองคมนั่นแหละครับก็มี ผู้ใดเพิ่นเข้ามาได้เพิ่นก็ได้ตรงนั้นไปนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่นยังบ่สามารถเข้ามาได้ ก็คงจะมีโอกาสอยู่ดอกครับเนาะจังใดก็เบิ่งๆกันไปก่อนครับผมอ่ะ คลิปนี้แอดก็เว้าไปซะยืดยาวเลยจังใดก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมนะครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าอาจารย์ไข่ก็โทรมาอีกแล้วครับ ว่าสิฟันเม็ดเดียวหรือจังใดก็บ่จักครับแอดฟังบ่ค่อยชัดปานใดให้เขาไปหาแหน่แต่ว่า มืดแล้วบ่ฮู้ว่าสิได้เข้าไปบ่ได้เข้าไปลง2คลิปนี้ซะว่าสิแล้วก็น่าจะมืดครับผม อาจจะเป็นมื้ออื่นเช้าเนาะ นะครับ อาจารย์ไข่ก็ สิฟันเน้นๆอีกแล้วครับผม เอาสวัสดีครับผม